สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ จากช่อง Magic of Healing พลังงาน Random นี้เป็นพลังงานโดยรวม อะไรดีๆรับไป อะไรไม่ดีปล่อยผ่าน รับแต่พลังงานบวกๆไปเท่านั้นนะ วันนี้มาใน Random หัวข้อ จักรวาลต้องการสื่อสารอะไรกับคุณนะคะ ที่ผ่านมาคุณอาจจะมีปัญหา มี มีเรื่องที่มันขัดแย้ง อาจจะไม่ได้ขัดแย้งกับคนรอบตัว อาจจะไม่ได้ขัดแย้งกับคนรอบข้าง แต่มันเป็นการขัดแย้งกับตัวเอง มันเป็นการที่เราความคิดเรามันขัดแย้งกันเอง เหมือนสมองกับหัวใจมันไปคนละทาง หัวใจคิดอีกแบบหนึ่ง แต่สมองคิดอีกแบบหนึ่ง มันก็เลยเกิดความสับสนย้อนแย้งในตัวเอง ว่าคุณจะไปทางซ้ายหรือทางขวาดี แต่สุดท้ายแล้ว หัวใจของคุณก็เอาชนะความคิดได้ บางทีความคิดที่เกิดขึ้นมันเป็นความคิดจากอัตตา จากตัวตนเดิมๆที่เราเคยปลูกฝังโปรแกรมมันไว้เคย เชื่ออย่างไรสมองมันก็จะประมวลผลออกมาแบบนั้น แต่หัวใจเราเปรียบเสมือนสัญชาตญาณ หัวใจเราจะนำทางเราไปในทางที่ถูกต้อง แม้ว่าหนทางที่คุณตัดสินใจที่จะเดินไปนั้น สมองบอกว่ามันไม่ใช่ทางที่ถูกต้อง แต่คุณเชื่อในเซนส์เชื่อในสัญชาตญาณของตัวเอง แล้วคุณก็เลือกที่จะทำตามเสียงหัวใจของคุณ สิ่งที่คุณตัดสินใจที่กำลังจะทำหรือกำลังที่คิดแผนอยู่ อยากลงมือทำอะไรสักอย่าง คุณอยู่ในทางที่ถูกต้องแล้วค่ะ แม้เส้นทางนั้น มันจะดูเหมือนว่ามันจะเป็นไปได้ยาก แต่คุณรู้อะไรไหมคะว่า สัญญาณจากจักรวาลอีกอย่างหนึ่งว่าเรากำลังได้สิ่งที่เราต้องการ ได้สิ่งที่เราวาดฝันไว้ในอนาคต สิ่งนั้นก็คือมันจะมีเรื่องราวที่เข้ามาพิสูจน์ เข้ามาท้าทายความสามารถของเรา จักรวาลเขาจะสร้างสถานการณ์ที่มันดูยาก เพื่อให้เราฝ่าฟันอุปสรรค แล้วก็แก้ไขปัญหานั้นได้ จักรวาลเขาบอกว่าถ้าคุณไม่รู้จักความมืด คุณก็จะไม่หาวิธีที่จะพบเจอแสงสว่าง แล้วเส้นทางของคุณนะคะ มันจะได้รับชัยชนะ มันเป็นเส้นทางที่ถูกต้องมากๆ พอไพ่ The Lover ขึ้น ไพ่ Two of Cups ไพ่ที่ขึ้นมาวันนี้มีแต่ไพ่ที่ดีมากๆเลยนะคะ ทั้ง Six of Wands เป็นไพ่แห่งชัยชนะ เป็นไพ่ของการชนะอุปสรรคปัญหาต่างๆ ไพ่ The Lover หมายถึง อาจจะเป็นทางเลือกตัวเลือกที่คุณต้องเลือกที่คุณต้องตัดสินใจแล้วคุณก็ตัดสินใจไปในทางที่ถูกต้องแล้ว ไม่ว่าตอนนี้คุณกำลังจะคิดหรือกำลังจะทำอะไรอยู่ ขอให้คุณมั่นใจเชื่อใจและศรัทธาในตัวเอง เชื่อใจและวางใจในจักรวาล ทุกสิ่งสามารถเป็นไปได้ถ้าคุณเชื่อมั่นและคุณศรัทธาว่ามันเป็นไปได้ นะคะ แล้วก็มีไพ่ Page of Cups ขึ้นมาก็เป็นไพ่ของการเริ่มต้นใหม่ เหมือนคุณ เหมือนคุณทำแล้วคุณมีความสุข สิ่งที่คุณทำอะคุณมีความสุข มันไม่ได้ติดขัดหรือว่าไม่ได้ ไม่ได้รู้สึกว่าไม่อยากทำ มันก็เลยกลายเป็นว่ามันเป็นอะไรที่ชอบ แล้วพอเราลงมือทำแล้วเราก็มีความสุขอะค่ะ ไพ่ Three of Pentacles เป็นไพ่ของการวางแผน การปรึกษาหาคนที่มีความรู้ คนที่สามารถให้คำปรึกษาเราได้ คนที่สามารถที่จะนำทางเราไปใน ในสิ่งที่ใช่ที่สุด หรือข้อมูลที่เราต้องการ คนคนนั้นจะเข้ามาในชีวิตคุณอย่างที่คุณคาดไม่ถึง หรือบางอย่างคุณกำลังหาคำตอบว่าถ้าเราทำอย่างนี้เราจะมีข้อมูลจากไหนกันนะ เราจะหาข้อมูลที่เราสามารถนำมาต่อยอดนำมาพัฒนาสิ่งที่เราอยากทำได้ยังไงกันนะ จักรวาลจะส่งคนคนนั้นมา แล้วก็มีทั้ง Two of Cups Page of Wands The Empress แล้วก็ไพ่หนึ่งถ้วย ผู้อ่านจะบอกว่ามันเป็นอะไรที่ดีมาก ทั้งๆที่ตอนนี้ผู้อ่านอ่านไพ่อยู่ ผู้อ่านก็รู้สึก fulfill มองเห็นถึงภาพที่คุณประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณตั้งใจทำ แล้วใต้สำรับก็เป็นไพ่ The Emperor ทั้ง The Emperor และ Empress ขึ้นมา คุณอาจจะมีคนมา support เรื่องนี้ก็ได้ค่ะ เรื่องที่คุณกำลังที่กำลังทำอยู่นี่แหละ สิ่งที่คุณกำลังคิดที่จะลงมือทำนี่แหละ จักรวาลเขาจะส่งคนที่ support คุณได้เข้ามาในชีวิตคุณ ไม่จำเป็นต้องเป็นคนรัก อาจจะเป็นกัลยาณมิตร เป็นคนที่เขามีประสบการณ์ในด้านนี้ แล้วก็มาช่วยเหลือให้คำแนะนำคุณ หรือบางทีเขาอาจจะเป็นคนที่มอบโอกาสให้คุณมาเติมไฟ มาเติม passion ให้กับคุณในสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่ จักรวาลเขาอยากจะบอกว่ายังไงก็ประสบความสำเร็จค่ะ ขอแค่มั่นใจวางใจในตัวเอง เชื่อมั่นในตัวเองว่าคุณสามารถทำได้ ทุกสิ่งเป็นไปได้เสมอถ้าคุณเชื่อว่ามันเป็นไปได้ จริงๆจะอาจไปถึงเรื่องความรักก็ได้นะคะว่า คุณมาถูกทางไหมกับคนนี้ มันมาถูกทางหรือเปล่า ก็จะขอสรุปคร่าวๆนะคะ ถ้าเรื่องความรัก คนนี้เป็นคนที่ใช่ค่ะ คนนี้เป็นคนที่จักรวาลส่งมาให้ เป็นเนื้อคู่อาจจะหมายถึง twin flame ก็ได้ twin flame soulmate อะไรก็ได้ ไม่อยากให้กังวลกับอนาคตมากขนาดนั้น คืออยากให้โฟกัสแค่ปัจจุบัน ว่าปัจจุบันคุณมีความสุขไหม กับสิ่งที่เกิดขึ้นในตอนนี้กับชีวิตของคุณในตอนนี้ ถ้าคำตอบคือใช่ คุณกำลังมีความสุขอยู่ นั่นแหละค่ะ คือคำตอบที่ใช่ของคุณแล้ว นะคะ วันนี้ผู้อ่านก็มาส่งสารเพียงเท่านี้ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอให้ทุกคนพบเจอแต่ความรักที่ดี พบเจอแต่ความรักที่อบอุ่น ขอมอบพลังงานความรักและเงื่อนไขให้กับทุกคน ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีของคุณนะคะ ผู้อ่านไปแล้วแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย